โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Five Nights at Candy's ใน part ที่ สอง กับคืนที่ สาม นะครับผม ซึ่งก็ใบหน้าของคุกกี้ไปแล้ว แต่เชื่อว่าคุกกี้ในคืนนี้ยังอยู่ <laughs> เรามารอดูกันได้เลยว่าคืนนี้จะมีตัวอะไรงอกขึ้นมานอกจากคุกกี้แคนดี้และซินดี้ เราจะนึกถึงอ่าสรรพสัตว์แล้วก็เตรียมตัวตั้งชื่อตัวละครให้เข้ากัน อาจจะมีโซกี้กิฟกี้อะไรก็แล้วแต่ หรือไอกี้ <laughs> ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับผมมา
You have
คุณมีข้อความ
one new message.
มันจะมาเร็วไหนกันมา
Uh, hello?
อู้
<laughs> Looks like you're doing a fine job.
สวัสดี
I mean, you're still here. <laughs> uh, you're already, like, practically as good as the last guard we had.
งานดี อยู่ จะอยู่นี่ด้วย โอ้โหโอ้ เดี๋ยวขอตั้งใจฟังก่อนนะครับผม
Except, of course, you know, he got fired in the end. But, yeah, he, uh, he kind of damaged one of the animatronics during his shift. Uh, I mean, you wouldn't do that, would you?
มี ฮะ
No way.
มีอะไรมีปัญหานะ
Um, I guess he went a little crazy, you know, being alone in the dark each night.
กลัวเราจะเป็น บ้า
Uh, you know that character that the kids can draw on, you know?
ตอนอยู่คนเดียว งั้นก็มาเป็นเพื่อนคุณหน่อย
Uh, Blank, I think?
จ้างสองคนจะเป็นอะไรไป วะ
Uh, yeah, I always really liked that one. It's a brilliant concept. Uh, yeah, his suit is made out of some special plastic stuff, I think, uh, that the kids can come in and, you know, uh, grab a crayon and uh, start drawing on his head or his arms.
หา พลาสติกหมาย ถึงตัวอะไรวะ มันมันบอกว่ามีตัวหนึ่งที่ทำจากพลาสติกพิเศษอะ
Uh, some of the others here think that he looks a bit scary, um, after that whole uh, security guard thing.
ฮะ
Uh, we, we tried our best to fix him, but uh, parts of him, like his left hand and the back of his head, are still missing. Uh, but, but the kids don't really seem to mind it, you know, so it's not a major issue.
มือซ้าย แล้วก็หลัง หัวหายไป หื มหืมเป็นตัวหมายถึงตัวนี้เหรอ ใช่ ปะ
Um, yeah. From what we can tell, uh, his head got a real beating, so he might act a little uh, strange.
โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
Um, like,
โอ้ my god
he sometimes tried to get into the office through the window, and he even managed to crack the glass slightly.
พระหน้าต่าง เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวไหนนะ
Uh, yeah, if he leaves the drawing room, just shut the window door so he doesn't break the glass.
นี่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 เห็นปะเห็น ปะ เห็น ปะ มาแล้ว
Those old ones couldn't really see glass very well.
โอ้
Um, by the way, we're expecting more customers over the course of the next days, so next week we may need you on the day shift
โอ เค โอ้มา แล้ว
If you're up for it. Um, well, anyway, have a good night.
ไม่รู้ว่ามันบอกชื่อป่ะนะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ฟังไม่ทันฟังก็ แต่มันก็มาแล้วตัวใหม่ใจเย็นหนึ่งสองตัวนี้ไม่เห็นดวงตา โอเคสามตัวนี้หนึ่งสองสามตัวนี้ต้องเช็คดูให้ดี เพราะมันไม่มีดวงตาสะท้อนแสง โอเคครับผมมันเริ่มแล้ว ความสยดสยองที่แท้จริงมันเริ่มขึ้นแล้วครับผม ผมต้องเปิดเช็คกล้องให้ดี โอเค โอ้มาแล้ว โอ้ยโอ้ โอเคซินดี้นี่แคนดี้อยู่นี่ เอ่อคุกกี้คุกกี้กลับไปแล้วใช่ปะคุกกี้ กลับไปแล้วนะ แล้วไอตัวนี้มันชื่ออะไรดี อืม อืม คือเมื่อกี้ฟังพยายามฟังชื่อแล้วนะแต่ว่าเหมือนผมพูดเสียงกลบไปกับชื่อของตัวเนี้ยผมเลยไม่รู้ชื่ออะไรแล้วมันเหมือนตัวอะไร มันเหมือนตัวอะไรวะ มันเหมือนมันเหมือนหมาจิ้งจอกปะ หรือหมาเอาว่าตั้งชื่อว่าโซกี้ครับผมง่ายๆง่ายๆโซกี้แต่โซละ <laughs> คุกกี้กับคูเกมเมอร์ง่ายๆนะผมโอเคตั้งชื่อช่างมันเถอะชื่ออะไรก็ช่าง มัน <laughs> ไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันมันแดกเราอยู่ดี <laughs> โอเคตอนนี้เรามีโซกี้มาร่วมทีมร่วมทีมทีมของฝ่ายมันไม่ได้ทีมเราทีมเรามีแค่พัดลมครับผม <laughs> กับตัวเราซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยพัดลมเนี่ย เออเออโอเคหนึ่งสองสามสี่ครบนะครับผมครบแล้วห้ามเดินหนีห้ามเดินไปไหนอยู่แต่ห้องนั้นเคนะเคนะสัญญาได้เปล่าเกี่ยวก้อยกันนะเกี่ยวก้อยกันอึบอึบ เปิดไฟอึบอึบประเด็นหลักๆคือถ้าเกิดว่ามองผ่านกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหายตัวนึง อ่าโอเคมองผ่านกล้อง ตามมีโอกาสที่หายไปในห้องซ้ายขวาด้วย มันจะมาโผล่ในช่องนี้คือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ คือยังไงไอ้ night vision ก็ไม่มีผล ก็ต้องใช้อยู่ดีในการมองตาห้องนี้นะผมในกรณีอู้นั่นไงในกรณีที่มันอยู่ห้องนี้เราจะไม่สามารถที่จะรู้ได้ถ้าเกิดเราเปิดกล้องดู โอเคไปรับแล้ว ตัวไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ขอดูกันนะ อ่าโอเคสองสามแล้ว เพนกี้ มีเพมีเพนกวินด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 มันมีกี่ตัวนะหกตัวเหรอเดี๋ยว อันนี้นะทีละตัวไล่ไล่ทีละตัวครับผมไล่ทีละตัว เราเริ่มจากอ่า อยู่ไหนวะ อืมอืมอืม นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุกกี้คุกกี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุกกี้แป๊บนึงนะ คุกกี้หนึ่ง อ่าซินแคนดี้ซินดี้สองสามเพนกี้สี่เปิดเปิดประตูห้องครัวมาได้ what โอ้โซกี้อยู่นี่แล้วอีอีตัวอีตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีตัวหนึ่งหาย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ my god จบแล้ว เอ ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ Robot Scrap Freddy Fazbear is gone เอาอ๋อหนังสือพิมพ์ที่อยู่บนโต๊ะคือหนังสือพิมพ์ Freddy Fazbear นี่เอง โอ้โหเดี๋ยวนะคืออะไรคือจากจะคือคืน คืนที่สองมันมีสามตัว คืนที่สามมี 6 ตัว นี่มันก้าวกระโดดความโหดร้ายขนาดนั้น ไม่ไม่ไม่นี่ฝันไปใช่ไหม โอ้โห ได้ได้ได้โอเคตัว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 นี้อย่างนี้ที่เป็นตัวที่ มันสามารถที่จะ เอ่อมาทำลายกระจกเราได้ มองไม่ทันมีเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์เคลื่อนที่ด้วยนะ advance มาเกมนี้ให้ดีอ่ะคือแบบมันถึงแม้จะ
You have
หน้าตาเหมือนเหมือนคล้ายๆกับเฟรดดี้แต่
one
มันแนวมันเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้แหละ
Uh, hello?
ชอบชอบชอบ
<laughs> Looks like you're doing a fine job. I mean, you're still here.
อ่า
<laughs> uh, you're already, like, practically as good as the last guard we had.
โอ เคเรามาคิด ชื่อเพนกวินเนี่ยเพนกวินบอกว่าเพนเพน กี้ก็ดีนะเพนเพน
Except, of course, you know,
กี้
he got fired in the end.
กับคุกกี้และโซกี้ดีแล้ว
But,
แต่ตัว
yeah, he, uh, he kind of damaged one of the animatronics during his shift.
หุ่น หุ่นนี้จะตั้ง ชื่อว่าอะไรดี
Uh, I mean, you wouldn't do that, would you?
เอ่ออ๋อ
No way.
เดี๋ยวแมวแมวโอเค
Um, I guess he went a little crazy, you know,
แล้วมันต้องมาแคนดี้กับซินดี้ด้วยวะเรียกชื่อยากเหรอเป็นเป็นเป็น
alone in the dark each night.
แมวกี้กับ
Uh, you know that character
กับหมากี้ได้ไหม
that the kids can draw on, you know?
หมากี้ ตัวมันก็ไม่มันเป็นแมวคู่กันนะ
Uh, Blank?
มัน เรียกยากอะ
Uh, yeah, I always really liked that one.
แมวสองตัวโอเค คุกกี้ผมมาละ
It's, it's a brilliant concept.
โอเคอยู่กันดีๆ
Uh, yeah,
ดีอยู่
his suit is made out of some special plastic stuff, I think, uh, that the kids can come in and,
เฮ้ย เอ่อตอนนี้แล้วก็ระหว่าง นี้ก็มาคิดชื่ออีกตัว สุดท้ายกันนะครับผม
you know, uh, grab a crayon and uh, start drawing on his head or his arms.
หน้าตา เมื่อกี้นี้มันเหมือนกับตัว Springtrap นะครับผม
Uh, some of the others here think that he looks a bit scary,
จะเรียกสปริงกี้ก็กระไรอยู่ มันมัน จะยาวไป
um, after that whole, uh, security guard thing.
จะเรียกชื่ออื่นก็เอ่ม อืม
Uh, we, we tried our best to
นึกไม่ออก เงียบไปเถอะ <laughs> เรารู้แล้ว ส่วนชื่อเองก็ช่างช่างมันไปไรโอเค สรุปคือไอ้ไอ้ที่บอกข้างหลังมันคือตัวไหนที่หายไปวะ ไม่แน่ใจโอเค เอาว่าประมาณตีสองมันถึงจะออกมาอีกสามตัวโผล่พร้อมพร้อมกันอ่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันมี skill ในการ เอ่อ ทำลายกระจกหน้าต่างมานะ ไม่แน่ใจ คือผมเลยตกใจตัวโซกี้อยู่ <laughs> เลยไม่ดูสองห้องขวาบน นะว่ามันก็มีอะไรอย่างนี้ด้วย โอเค อยู่กันดีๆ โอเค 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 ไม่ธรรมดาจริงเกมนี้ โอ้ โห นี่แหละผมถึงว่า ผมไปส่อง ผม ผม ไม่ต้องไปดู กระจก ไม่ต้องไปดูไอ้พวกนี้ก็ได้นะ ส่องดูว่ามันมาก็แค่หันซ้ายหันขวาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ มันจะ มีแสงขึ้นมา แต่ประเด็นคือบางตัวมันทำไม่ได้ เช่นตัวพวกนี้ สามตัวเนี้ย โอเค โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค อยู่นี่ ปลอดภัยและกังวล โอเค ตอนนี้เราถือว่าเรารอดเปาะหนึ่งเรารู้ทุกอย่างนะ ก็ นะทุกคนก็คงอยากเห็นผมกรีดร้องอีกใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องห่วง คืนที่สามคืนที่สี่คืนที่ห้าผมได้กรีดร้องแน่ๆเพราะผมไม่รู้จะต้องเจอกับตัวอะไรอีกหรือเปล่า แล้วผมคิดว่าไอ้พวกตัวสามตัวบ้านนี่ไงมันมันคือสปริงกี้แหละ <laughs> สปริงกี้โอเคเรียกชื่อสปริงกี้นะผมตามนั้นนะ โอ้โห สวัสดี ไฟดับแล้ว สวัสดีเหมียวโอ้แคนแคนดี้สวัสดีจ้า เอาเป็นว่าผมจะเล่นตามหลักของ Five Nights at Freddy's กันนะผมคือ ผมคิดว่าไม่จำเป็นที่เราต้องไปดูดูห้องนะเราดูแค่ห้อง ในแถบที่เสี่ยงก็พอแล้วก็ คือผม fix ไว้สักสามสี่ห้องอะแล้วก็รวมห้องหลังด้วยตอนนี้เพราะยังไม่รู้ว่าอีตัวหลังมันทำอะไรได้บ้างผมจะ fix ไปแค่ห้องหกห้าสี่เนี่ยเปิดไฟรัวๆ นะครับผมแล้วก็ดูสิบเอ็ดเป็นครั้งคราวดูเก้าครั้งคราวแค่นั้นนะพอ เพราะผมคิดว่าอย่างอื่นไม่จำเป็นแล้วก็ลองหันซ้ายหันขวาดูกว่าจะเจอลูกตานะครับผม ต้องตามนี้แหละเพราะว่า หนึ่งคือเปลืองแบตแล้วก็สองคือถ้าเราไปดูไปทั่วเราจะพลาดไปดูพวกนี้ว่ามันมาไหม โอเคอย่างน้อยผมก็ขอดูทฤษฎีนี้ว่าทำได้ไหมครับผมทฤษฎีการมองเฉพาะจุด อ่าว่าอยู่นี้มันโผล่มาอะไรเงี้ย โอเคแค่นี้แหละอึ๊บอึ๊บแค่นี้พอจบนะครับผม อึ๊บเนี่ยซ้ายขวาซ้ายแค่นี้พอน่าจะได้แหละผมว่าข้อดีของการทำอย่างนี้คือเราจะเร็วในการปิดเปิดนะครับผมข้อเสียคือเราจะไม่รู้ตัวอื่นมันมาทางไหนมายังมาแล้วไม่มาอะไรเงี้ย ก็ต้องทำใจเรื่องนี้ด้วย แต่เพื่อ <laughs> เพื่อให้เราผ่านไปได้เราต้องทำงี้ ประหยัดแบตเตอรี่ด้วย เร็วด้วยโอเคนะ ระบบเกมการเคลื่อนไหวผมว่าโอเคเลยเทียบกับบางเกมที่ผมเคยเล่นบางเกมมันแย่มาก <laughs> แย่มากจริงๆโอเคเกมนี้ถือว่าโอเคมาก โอ้โอ้โอเคมาแล้วมาแล้ว เปิดกล้องไม่ได้ก็รู้แล้ว <laughs> เปิด night vision ไม่ได้ก็รู้แล้วโอเค ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันใช้เวลานานกว่าที่คิดนะ คือไม่แน่ใจว่าเวลามันเท่ากันหรือเปล่ามัน มันหนึ่งคือความกดดันของเกมมันทำให้รู้สึกว่าเกมมันนานนานนับปีมันผ่านไปห้าทีแล้วแต่ทั้งที่นาทีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันอยู่แถวๆนี้แหละตัวหนึ่งสองตัวอย่างน้อยสองตัวอย่างน้อยตัวเดียว แต่เรา เอาสองไว้ก่อนเผื่อเผื่อเผื่อ ดูดีๆมันคือเสียงอะไรตึงตึงเนี่ย เสียงทางเข้าปะ พวกนี้เข้ามาแล้วใช่ไหม เนี่ยผมมาหัวมาแล้ว ดีดี ผมไม่ได้ยินเสียงมันเหมือนดนตรีบรรเลงเบาๆใครได้ยินไหม ไม่ค่อยแน่ใจ โอ้ ใจเย็นนะโอ้มันเริ่มเดินแล้ว ตัวนั้นมันเริ่มมาแล้วโอ้ เธอไปยังเธอไปยังไปแล้วนะโอเค ดูดีดูตัวนี้ดีๆ จับตามองไว้โอเคไปยังไปแล้วโอเคโอเคโอเค ตอนนี้พอมันเริ่มโผล่มาอย่างนี้เราต้องดูจับตาตัวมองดูตัวนี้ให้ดี เพลงมันมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะเพลง ผมทำใจตัวอื่นมันจะมาหรือเปล่าผมกลัวตัวอื่นนะเนี่ย เพนกวินกับไอตัวเนี่ย เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคได้กับผมไปดูห้องสิบเอ็ดแล้วผม โถ่เอ้ย คือถ้าผมไปดูห้องสิบเอ็ดผมอยากดูห้องห้าเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่า ถ้าห้องห้าปั๊บ มันจะตีตีกระจกแตกเลย ผมไม่รู้นี่นะ <laughs> มันมานานแปลกๆหรือว่ามันค้างฮัลโหล คือมารออะไรอยู่อะ รออะไรครับรออะไร รอให้เราตายใจเหรอไม่เรารู้ว่าเธอต้องมาอันนี้ผมบอกว่าจะดูหกห้าสี่ผมจะดูแค่หกกับสี่พอถ้าเกิดตอนนี้ที่มันเริ่มหันหน้ามาแล้ว เราไปดูสิบเอ็ดเลยนะครับผม ตัวอื่นผมว่ายังไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรนะไอตัวโซกี้กับเพนกี้อะนะเพราะว่ามันไม่น่าจะโหดร้ายขนาดมาทีเดียวกันอ่าหกตัว <laughs> จากสามก็โดนหกเลยก็ไม่ไหวนะแค่นี้ก็เกินไปแล้วแค่นี้ก็ ไม่เป็นอันทำอะไรแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะไอพวกตัวตัวใหม่ๆที่งอกมาก็ไม่รู้เอฟเฟกต์คืออะไรด้วยเขียนนะ เดี๋ยวก็สัญญากันก่อนนะว่าถ้าเกิดว่ามามาคืนอื่นสี่ห้ายังมีอยู่ไม่ต้องรีบขนาดมาคืนที่สามพงก็ได้ คือรู้ว่าพวกนายบทน้อยอะไรเงี้ยอยากรีบออกมา เรารู้เขาเข้าใจโอ โอเคโอเคโอเค เรารู้เราเข้าใจ เราก็เห็นใจเธอนะแต่เธอเห็นใจเราด้วย <laughs> ไปรอคนอื่นก่อนนะโอเคนะครับผมโอเค สมาธิเข้าไว้นะครับผมเอบเอบดูสิบเอ็ดให้ดี หนูลิงก็มาโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ สปริงกี้ ชื่อก็น่ารักน่ารักไม่ได้เข้ากันหน้าเลย น่ารักโอ้โหตัวอะไรวะ มันก้มต่ำจัง เพนกี้ เพนกี้ ไหนบอกไงว่ามาทีละตัวเพนกี้ สัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอเพนกี้ เพนกี้ยังยังอยู่ปะ เพนกี้ไปแล้วนะ เพนกี้แม่งหลบต่ำอ่ะคุณโอ้ตายแล้ว เอาหันหน้ามาแล้วโอเค เพนกี้หลบต่ำต้องดูดีๆต้องดูดีๆเพนกี้หลบต่ำ สวัสดีสสปริงกี้ ดีนะดีๆกันนะ ทีสองยังวะ <laughs> ไม่ทีสองเหรอวะผมรู้สึกว่าเวลาในเกมนี้มันนานกว่าปกติอะมันเหมือนกับว่าชั่วโมงนึงในเกมมัน ประมาณนาทีครึ่งสองนาทีเลยอะ โอ้มาแล้วโอเค เตรียมตัวให้พร้อมปลอดภัย ทีสองเพิ่งทีสองนี่เพิ่งจะทองนะ นี่เพิ่งจะสองนะคือ เกือบเกือบสองนาทีนะผมว่านานมากอะ โอเคอยู่ดีทุกตัว อ่าโอเค ถือว่า ผมทดสอบดูแล้วจุดวิธีการนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผม ทุกคนไปลองกันได้ถ้าเกิดอยากเล่นเกมนี้ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเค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 ที่สามแล้วที่สามแล้ว ยังคงมุ่งมั่นต่อไป You feel with determination ของ Undertale มาหน่อยเถอะ โอเค เราไม่ต้องมองห้องนั้นมันก็ไม่มานะตัวสปริงกี้อ่ะ ดีมาก ดีมากเลย คุกกี้ก็ปล่อยคุกกี้ไป คุกกี้ไม่มี skill ตบแล้วแบตเตอรี่ลด <laughs> เราไม่กลัวคุกกี้ โอ้มันลุกขึ้นมาแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรนะผมตัว สำหรับตัวโซกี้ <laughs> เพราะว่ายังไม่เห็นรู้แค่ว่าตามันไม่มีแสง ซึ่งตัวตัว โอ้เดี๋ยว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 คุกกี้ ใจเย็นนะคุกกี้ โอ้เพนกี้มาอีกแล้ว เพนกี้มันมาแล้วมันจะ หลบต่ำผมอาจจะมองไม่ชัด โอ้ซินดี้ ใจเย็นๆนะ โอเคอยู่ดีนะสปริงกี้ โอเคโอเค ทุกตัวอยู่ดี เปิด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  โอเคยังอยู่ดี รอบนี้มันมันคงรู้รู้ว่าเรา เรารู้มันรู้ว่าเรารู้มันเลยไม่ค่อยมา มันจะรอเราตอนเราเผลอๆมันค่อยมาได้ไหม ไอตัวสปริงกี้เนี่ย อืม เพนกี้หายแล้ววะ <laughs> ระแวงเพนกี้อะเนี่ย ไม่น่ามีอะไรเกิดมันมามันก็มีแสงไฟอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราเราว่าเราเราดูได้เราดูออกนะ โอเค ตอนนี้ตีสี่นะ เปิดมาตีสี่แล้ว โอเค แบตเตอรี่เหลือเหลือเฟือเหลือเฟือ อย่าเพิ่งพลาดตอนนี้นะ โอเคใจเย็นโอ้โอ้อุ๊ยอุ๊ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ปิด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  โอเค ได้ยัง อุ้ย นั่นไง ไม่ได้ ไม่ได้แดกแล้วครับ ไม่ได้แดกแล้วครับ เรียบร้อย เป็นไง กันกระสุนนะ กระจกกันการตีได้นะ โอเค รู้หลักแล้วครับผม ตามนั้น ต้องตามนี้แหละ เพลงเริ่มใหม่ละ เพลงมันคืออะไรวะ โอ้ ลิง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 ใจเย็น ซูดเพลงมา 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 เพลงผมว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับโซกี้แน่ๆเหรอ น่าจะใช่นะผมว่า เพราะว่าตัวตัวนี้มันยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษ แต่ยังไม่รู้ว่า ถ้าเพลงมาแล้วทำไง โซกี้จะมีบทบาทอะไรหรือเปล่า โอเค โอเค เพนกวินจะเข้าห้องน้ำ <laughs> คือทำไมมันมาหกตัวพร้อมกันวะ คืออะไร คืออะไร ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ทำร้ายกันได้ลง ไม่ คือ คือ ถึงเราจะรู้ตอนนี้เรารู้ห้าตัวไงเราเลยไม่รู้ไอ้ตัวโซกี้ทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราเรามองกล้องแล้วเราตายเพราะโซกี้นะ เราไม่รู้จริงอ่ะ โอ้เพนกี้เพนกี้เพนกี้ คือไอ้ที่ผมบอกมันจะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะ อะไรนะลืม มันจะอยู่มันก็มาเองได้ มันมันจะคือมันมามันมันมาโว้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  มาด้วยกันก็ไม่บอก บอกกันก่อนสิเราตกใจนะเฮ้ย เราไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้นี้ ไปนะไปนะโอเค คือถ้าเปิดมาปั๊บแล้วเราเอ่อ ปิดไม่ได้เลยคือคือเราเงือบนะเมื่อกี้นะ <laughs> ถ้าเธอจะมาสอนช่วยบอกฉันก่อนได้ไหม ทิ้งฉันให้มันช้ำใจง่ายๆอย่าปล่อยให้ฉันโง่เลย ให้ตายเถอะโอเคโอเคตีห้าแล้วครับผมคืนนี้ผมเล่นคืนเดียววันนะวันสารพานนี้ ตอนนี้ก็ตายไปสามแล้วครับผมจะเอาอะไรนักหนา โอ้หันหน้ามาแล้วจะหันหน้ามาทำไม หันหน้ามาทำไมไม่ต้องแล้วเราไม่ได้อยู่กิ้วถนนนะ ไม่ต้องมารีบเนี่ยนะ รอเลยร้อยวู้ดี ร้อยช้าๆเหมือนคราวที่แล้วแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้วโอเค ยังหันหน้าอยู่อุ๊ ฮะ มันจะออกมาทำไมโซกีโซกีกลับไปเลยกลับไปเลย คือโซกี้ถ้าเกิดมาออกมาคือ ผมเข้าใจแล้วคือมันไม่มีมันไม่มีตามตัวอื่นนะ ผมผมต้องเอ่อ คือจะว่าไงเดีย มันไม่มีตามเหมือนตัวอื่นคือผมไม่จะไม่รู้ว่ามันมาตรงนี้ไงผมว่าส่องโอ้ส่องไว้ หกโมงเช้าแล้ว เริ่มดีใจที่ผ่านจริง <laughs> จากใจแล้วโอเค ก็ ไหนดูซิว่า loading feed ในคืนนี้จะเป็นอะไรนะครับผม loading feed แป๊บนึงนะครับอะไรอย่างงี้สวัสดีฮัลโหล มา อือหือดูสภาพหนึ่งสองสามพื้นที่เกิดเหตุ แล้วเลขสี่ล่ะ อะไร อะไรลาย do not cross ห้ามผ่านด้วยกันนะครับอุ้ย อีกแล้วเหรอเธอ เธอเธอใส่หน้าทำไมไม่พอใจอุ้ยหัวหัวหัวยาวหัวยืดได้ เลขสี่คือตรงไหนหาเลขสี่ไม่เจอหนึ่งสองสามห้า โอ้หวัดดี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 เป็นไรเหรอจ๊ะนกชักกระตุกเหรอชักชักกระตุก ชักกระตุกแน่ๆเลยเธอ โอเคครับผมก็สำหรับ Five Nights at Candy ในคืนที่สาม part สองนี้จบลงแค่นี้นะครับผมคืนที่สี่จะมีตัวอะไรมาต่อ หกก็พอแล้ว คือมันจะมันจะมีอีกปะเนี่ยไม่แน่ใจครับผมแต่ผมไม่เห็นตัวในห้องห้อง part and service อยู่มีตัวที่ซ่อมประกอบอยู่ไม่แน่ใจจะมาหรือเปล่านะครับผมก็เอาเป็นว่าไว้ครั้งหน้าเข้ามาต่อกันใหม่กับเกมนี้นะครับผมโอเคนะครับ See you next time ไปแล้วบ๊ายบาย